สวัสดีครับ ช่องอ้วนมาลี สตอรี่นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ พามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้าเนื้อวัวนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับผม ตลาดไทครับผมนะครับร้านฟารีฟะเนื้อสดครับผมนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับ ช่องอ้วนมาลี สตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ พามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้าเนื้อวัวนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดครับผมนะครับ ที่ตลาดไทครับผมนะครับ ตลาดค้าเนื้อสัตว์ติดแอร์ที่ใหญ่และเยอะที่สุดครับผมนะครับนี่ครับ มาดูมาชมกันเลยครับผมนะครับ บรรยากาศขายดีมากครับผมนะครับร้านฟาริฟ้าครับผมนะครับ จำหน่ายนะครับร้านฟาริฟ้าจำหน่ายเนื้อวัวนะครับ เนื้อเสือร้องไห้ครับผม เนื้อใบพาย เนื้อน่องลายครับผม เนื้อริบอายนะครับผมนะครับ เนื้อสไลด์ครับผม เนื้อสันคอ เนื้อสันนอก เนื้อสามชั้น เนื้อโหนกดาวกระจายครับผมนะครับนี่ครับ เยอะแยะมากมายนะครับ โดยทีมงานน้องๆฟาริฟ้าครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ พ่อซื้อแม่ซื้อพ่อค้าแม่ขายนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ก็ขอเชิญได้ที่ร้านฟาริฟ้าครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับผมนะครับ ทีมงานน้องๆร้านฟาริฟ้าครับผม แข็งแกร่งแข็งแรงน่ารักทุกคนครับผมนะนี่ครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับนี่นะครับ สดสดสวยๆนะครับ160 บาท 180 บาท 170 บาทครับผมนะครับ ดูเนื้อก้อนครับผมเนื้อลาบก้อยซอยสายลาบก้อยซอยจุลาบขมต้มแซ่บตรงนี้เลยครับผมนะครับนี่ครับ เนื้อก้อนสวยๆนะครับ เนื้อที่สดเนื้อที่สวยต้องแบบนี้นะครับ ผมนะครับ นี่เป็นเนื้อย่างครับผมนะครับ เนื้อย่างครับผมดูครับ ดูความสวยของเนื้อย่างครับผมนะนี่ครับ สวยสดงดงามครับ โดยทีมงานน้องๆฟาริฟ้าครับผมนะครับ ช่องอ้วนมาลี สตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ พามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้าเนื้อวัวนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดครับผม สดสะอาดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคครับผม ขอเชิญได้ที่ร้าน ฟาริฟ้าตลาดไทครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ผมนะครับนี่ครับ เนื้อย่างครับผมสวยๆนะครับ นี่เนื้อก้อนเนื้อลาบครับผมนะครับ สายลาบก้อยซอยจุลาบขมต้มแซ่บต้องแบบนี้เลยนะครับ ดูวิธีการแล่ของน้องๆครับ ผมดูครับนี่ครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับ บริการแล่ฟรีนะครับ ผมนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ พ่อซื้อแม่ซื้อพ่อค้าแม่ขายจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ก็ขอเชิญได้ที่ร้านฟาริฟ้าตลาดไทครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการนะครับ โดยทีมงานน้องๆฟาริฟ้านะครับ ผมเนื้อสดครับผมนะครับ ตลาดไทครับผมนะครับ สายลาบก้อยซอยจุลาบขมต้มแซ่บตรงนี้เลยนะครับ ผมนะครับนี่ครับ เป็นตับหวานสวยๆนะครับ ผม30 กีบสบายนางนะครับ ดอกจอกดอกแหนกระแทนาครับผม 170 บาทครับผมถูกกว่านี้มีไหมครับผมนะครับราคานี้นะครับผมสุดยอดมากครับผมนะครับนี่ครับ นี่เป็น160 บาทครับผมนะครับเนื้อก้อนสวยๆนะครับนี่ครับ เนื้อก้อนสวยๆนะครับผมสะโพกครับผมนะครับ ทางด้านนี้ครับ180 บาทครับผมนะครับนี่ครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ท่านใดจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ก็ขอเชิญได้ที่ร้านฟารีฟ้าครับผมนะครับยินดีต้อนรับนะครับผมครับ สายลาบก้อยซอยจุลาบขมต้มแซ่บตรงนี้เลยครับผมนะครับร้านฟารีฟ้าตลาดไทยครับผมนะครับ จำหน่ายนะครับนี่ครับเนื้อเสือร้องไห้เนื้อใบพายเนื้อน่องลายเนื้อลิปอายเนื้อสไลด์นะครับเนื้อสันคอเนื้อสันนอกเนื้อสามชั้นเนื้อโหนกดาวกระจายครับผมนะครับเครื่องในต้มแล้วลวกแล้วก็มีนะครับผมนะครับนี่ครับ80 บาทจ้านะครับผมนะครับถูกกว่านี้มีไหมครับผมนะครับนี่ครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับ มีครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักคุณหนูนะครับไส้อ่อนไส้แก่ไส้ใหญ่หรือว่าจะเป็น นี่ครับ ตับปอดเครื่องในนะครับมีครบครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นดีครับผมนะครับดีนะครับดีจริงๆนะครับดีแท้ครับผมนะครับนี่ครับ
จ้าได้ค่ะ
นี่ครับผมดีพกครับผมนะครับ มีป้ายเขียนบอกราคาไว้ชัดเจน170 บาทนะครับดีแท้นะฮะ ดีแท้นะครับผม170 บาท180 บาท200 บาทนะครับแล้วแต่ดีเล็กดีใหญ่นะครับ170 บาท อันนี้เป็นดีแท้นะครับ ทางด้านนี้จะเป็นเนื้อครับผม160 บาทครับผมนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นปากหนามครับผมนะครับ130 บาทครับปากหนามสวยๆสดๆสวยๆครับผม อันนี้เป็นเอ็นครับผมนะครับ160 บาทครับผมนะครับเอ็นนะครับเอ็นสวยๆครับผมนะครับ อันนี้เป็นตับเหล็กนะครับผมนะครับตับเหล็ก ทางด้านนี้จะเป็นน้องครับผมนะครับน้องวัวนะครับผมนะครับ ด้านนี้จะเป็นลูกชิ้นนะครับราคา65 บาทครับผมนะครับลูกชิ้นเนื้อนะครับ ร้านฟารีฟ้าครับผมนะครับรับประกันความอร่อยนะครับผมนะครับ ไม่ได้ผสมแป้งนะครับลูกชิ้นเนื้อวัวนี่ครับผมของแท้นะครับผมนะครับ ผสมจากเครื่องเทศนะครับเครื่องเทศพริกไทยและประกันความอร่อยครับผมร้านฟารีฟ้านะครับ ลูกชิ้นสวยๆราคา60 บาท ทางด้านนี้จะเป็นนะครับนี่ครับหางวัวครับผมนะครับ หางวัวนะครับผมนี่ครับ หางสวยๆนะครับกิโลกรัมละ200 บาทครับผมหางวัวนะครับผม ซุปหางวัวครับผมนะครับ สวยสดงดงามมากครับผมบรรยากาศขายดีมากครับผมนะครับนี่ครับ พอซื้อไม่ซื้อพ่อค้าไม่ขายนะครับจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ก็ขอเชิญได้ที่ร้านฟารีฟะห์ครับผมนะครับนี่ครับ ลูกชิ้นสวยๆราคาไม่แพงครับผม65 บาทครับผมนะครับ ทางด้านนี้เป็นน้องนะครับผมกิโลกรัมละ220 บาทนะครับผมน้องนะครับ อันนั้นเป็นตับเหล็กครับผมนะครับนั่นเป็นเอ็นนะครับ160 บาทหางวัวก็200 บาทครับผมนะครับกิโลกรัมละ200 บาทนะครับผม ซุปหางวัวครับผมเนี่ยทำเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะไป ต้มไปเคี่ยวซุปหางวัวหรือว่าจะไป ทำอาหารได้เลยครับผมนะครับซุปหางวัวสวยๆครับผมนะครับ ขอเชิญได้ที่ร้านฟารีฟะห์ตลาดไทนะครับผมนะครับนี่ครับ บรรยากาศครับผมขายดีมากครับผมดูลูกค้านะครับผมครับพอซื้อไม่ซื้อพ่อค้าไม่ขาย จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ร้านฟารีฟะห์ครับผมนะครับนี่ครับ ช่องอ้วนมาลี สตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่าน ทุกบ้านทุกช่องนะครับพามาดูพามาชมนะครับตลาดค้าเนื้อวัวที่ใหญ่และเยอะที่สุด และวงเล็บถูกที่สุดนะครับสดสะอาดปลอดภัยนะครับ ใส่ใจผู้บริโภคขอเชิญได้ที่ร้านฟารีฟะห์ตลาดไทครับผมนะครับนี่ครับ บรรยากาศขายดีมากครับผมนะครับเนื้อที่สดเนื้อที่สวยต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์มากดแชร์มากดกระดิ่งมากดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ พ่อค้าหล่อมากครับผม เนื้อโหนกดาวกระจายครับผมนะ ว้าว สุดยอดมาก พ่อค้าหล่อมากครับเนื้อก็สวยพ่อค้าก็หล่อ สุดยอดมากราคาเท่าไหร่ลูกชาย อ๋อนะครับ สุดยอดมากครับผมนะครับ270 บาทครับผมนะครับเนื้อโหนกดาวกระจาย หาทานยากมากนะครับเนื้อโหนกดาวกระจาย กราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ